สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมขอนำโพสต์ขอบคุณหลังจบจากงานที่วัดตโนดของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาที่ได้โพสต์ไว้ในวันนี้นะครับมีข้อความว่าวันที่เจ็ดเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกวัดตโนดเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครกราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดและพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาร่วมสนุกกับน้องแอ้มนะคะขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านสำหรับมาลัยหน้าเวทีค่ะติดต่องาน ศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก หก แอ้มชลธิชาห่อข้าวสาวบ้านนอกคำสัญญาที่ชานุมานนี่ก็เป็นโพสต์การขอบคุณของน้องแอ้มนะครับหลังจบจากงานที่วัดตโนดนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคิวงานในภาคกลางกรุงเทพมหานครส่วนคิวงานต่อไปนะครับจะมีขึ้นในวันที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับเป็นงานบุญบั้งไฟที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นการสำรองคิวนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะนำมาส่งต่อให้กับทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ